ก็จะได้ให้ คุณวรชัยเริ่มเตรียมแล้วใช่ไหม เตรียมข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ต้องผู้ใหญ่มุกประมาณนิดนึงค่ะจะให้เด็กข้าม ออกไปออกนิดนึงออกไปออก
ต่อไปก็ขอ ลูกๆหันหน้าเข้าทางพระประธานเดี๋ยวเราไหว้พระอรหังสัมมา เชิญอาจารย์วรชัย จะนำไหว้พระ ทุกคนหันหน้าไปทางพระประธานนะเดี๋ยวจะได้สวดมนต์ อรหังสัมมาย่อๆ พร้อมกัน
กราบพระพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมั งนามาสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
หันหน้ามารับศีล
พันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติ ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นิมนต์ พระคุณเจ้าทั้งสองขึ้นสู่ธรรมาสน์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวาทนะสีลิสสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลันติ อาตมาภาพ ขออำนวยพร สี่ประการ คืออายุ วันนะ สุขภละ จงมีแก่ท่านสาธุชน ผู้เป็นทานบดีทั้งหลาย ผู้เคารพนับถือ ในพระรัตนตรัย และมีจิตเลื่อมใสศรัทธา ในพระบวรพุทธศาสนา มีความเชื่อมั่นในคุณแห่งพระรัตนตรัย ประกอบด้วยปัญญา พิจารณาเห็นคุณและโทษ ประโยชน์ อันจะติดตามตนไปในเบื้องหน้า จึงได้พร้อมใจกันมา กระทำซึ่งกองการกุศลในเวลาวันนี้ เบื้องต้นนั้น ได้รับศีล และถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีองค์พระปฏิมากร ซึ่งเป็นประธานณที่นี้ และได้มีพระธรรมเทศนา คาถาพัน และได้พร้อมใจกัน นั่งสดับอยู่เช่นนี้ ก็จะได้กุศลราศีอันล้ำเลิศนักหนา อาจจะชักพา ให้ท่านทั้งหลายได้ประสบสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติ นิพพานสมบัติ และสวรรค์สมบัติตามแก่ความปรารถนาตามวาสนาของแต่ละท่าน โปคารวัสสังครั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงปรารภซึ่งหาฝนโบคารพัดให้เป็นเหตุ จึงได้ตรัสเทศนา เรื่องราวพระมหาเวสสันดรชาดก ซึ่งประกอบด้วยพระคาถา 1,000 โปรดสมเด็จพระพุทธบิดา และพระบรมวงศาสักยราช ในนิโครธาราม ใกล้กรุงกบิลพัสมหานคร ก็อันการที่บุคคล ได้ฟังพระธรรมเทศนาคาถาพัน จนจบ 1,000 คาถาในวันเดียวนี้ ก็จะมีอานิสงส์ ส่งให้ไปเกิด ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ด้วยพระบาลี ได้แสดงไว้ในฎีกามาลยสูตร ว่า เมตโตเมตเตโยโพธิสัตโต สมเด็จ พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิสัตว์ ได้สั่งพระมาลัยว่า ถ้าบุคคลใด จะใคร่พบ ตัวพระองค์แล้ว ก็ขอ ให้นำความนี้ไปบอกยังสัตว์โลก ให้รีบกระทำกองการกุศล เป็นต้นว่า ให้จัดแจงแต่งเครื่องสักการะบูชา ด้วยราชวัตรฉัตรธงสิ่งละพันสิ่งละพัน มีประทีปธูปเทียนดอกไม้ สิ่งละพันสิ่งละพัน ตั้งถวายบูชาพระคาถาพัน แล้วตั้งโสตสดับ พระคาถามหาเวสสันดรชาดกวันเดียว ให้จบครบทั้ง 1,000 แล้วให้หล่อหลั่งน้ำทักษิโณทก แล้วก็ลงที่เหนือพื้นพระธรณี ด้วยพลานิสงส์อันนี้ก็แผ่ให้สรรพสัตว์ บรรดาที่มีอยู่ในภพทั้งสามโดยทั่วหน้าแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตร และได้สดับฟังพระธรรมเทศนา ที่เฉพาะพระพักตร์ ของพระศรีอาน พันเตข้าแต่พระมาลัย ถ้าบุคคลผู้ใด กระทำเหมือนที่โยมสั่งนี้ โสปุคโลบุคคลนั้น ก็จะทันศาสนาของโยมเป็นแน่แท้ บัดนี้ ท่าน ปัจจยาธิบดีทั้งหลาย พระศรีอริยเมตไตร ได้ทรงสั่งพระมาลัยเป็นใจความชนี้ ก็บัดนี้ ท่านทานาธิบดีทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าของทาน ก็ได้ชักชวนกันมากระทำกองการกุศล ดุจหน่อพระทศพล ได้สั่งพระมาลัยทุกประการ ก็จะเกิดทันศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเป็นแน่แท้ อาตมาภาพแสดงมาชนี้อย่างเป็นอุกฤษ ก็ยากนักที่บุคคลจะกระทำได้แต่ละครั้งแต่ละที เมื่อใดมั่งมีบริบูรณ์ด้วยทรัพย์แล้ว และมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาจึงจะกระทำได้ หรือเมื่อใดมีศรัทธาแก่กล้า พากันเรี่ยราย ชักชวนประมวลทรัพย์เข้าด้วยกันแล้ว จึงจะกระทำได้แต่ละครั้งแต่ละที ถึงเช่นนี้ ก็เป็นเหตุให้ได้พบพระศรีอริยเมตไตร ตามความปรารถนา ส่วนคนที่ยาจกเข็นใจ ไม่สามารถจะกระทำเช่นนั้นได้ แต่ก็มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา ได้ดอกไม้ธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะบูชา ส่วนจิตนั้นก็ตั้งอธิษฐานนิ้วมือทั้ง10นั้นเป็นเครื่องบูชา แล้วตั้งใจฟังพระคาถาพันจนจบทั้งพันในวันเดียว ก็คงทันศาสนาพระศรีอานเหมือนกัน สมด้วยกระแสที่พระพุทธองค์ได้ประทานไว้ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมายา ดังนี้เป็นต้น ความว่านรชาติสาธุชนจะทำการสิ่งใด มีใจเป็นหลักเป็นประธาน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจเลื่อมใสแล้ว พูดสิ่งไรก็ตาม ทำสิ่งไรก็ตาม ย่อมได้รับซึ่งความสุข ซึ่งเป็นผลจากการพูดจากการกระทำนั้นเนืองนิด ดุจเงาตามตนฉะนั้น เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่า ขึ้นชื่อว่าการกระทำกองการกุศล แม้เพียงเล็กน้อย เป็นต้นว่าให้ข้าวสุกปั้นหนึ่ง หรือทัพพี